ตอนนี้ได้ได้ชมนะครับได้ชมความงามนะครับ
วันประเพณียี่เป็งของชาวเหนือล้านนาของทุกปี นอกจากจะมีพิธีไหว้พระธาตุจอมกิติอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้ว เราจะยังได้มีโอกาสชมการอนุรักษ์โคมควัน ในประเพณียี่เป็งของชาวเหนือล้านนาอีกด้วย โคมควันหรือโคมโฮมควัน นิยมลอยกันในเทศกาลลอยกระทง ทางภาคเหนือเรียกว่าประเพณียี่เป็ง เป็นประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนา ซึ่งหมายถึงวันเพ็ญเดือนสอง เป็นการนับเดือนตามจันทรคติ โดยคำว่ายี่เป็งเป็นภาษาเหนือ ยี่แปลว่าสองและคำว่าเป็นตรงกับคำว่าเพ็งหรือเพ็ญ หมายถึงพระจันทร์เต็มดวง คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองนั่นเอง โคมลอยและโคมควันที่คนท้องถิ่นล้านนาส่วนใหญ่เรียกติดปากว่าว่าว สามารถแบ่งย่อยได้สองประเภทได้แก่ โคมลอยกลางวัน ว่าวโฮม ว่าวควัน กับโคมลอยกลางคืน ว่าวไฟ จะใช้กระดาษที่มีสีสันลวดลาย ในการทำ เพื่อให้เห็นในระยะทางไกลแม้จะอยู่บนท้องฟ้า จะมีการตกแต่งด้วยการใส่หาง หรือขณะที่ทำการปล่อยมักใส่ลูกเล่นต่างๆเข้าไปด้วย เช่นใส่ประทัดควันสีเป็นต้น บางท้องที่นิยมใส่เงินลอยขึ้นไปอีกด้วย วิธีการปล่อยจะต้องใช้การรมควันให้เต็มโคม เมื่อได้ที่แล้วจึงปล่อยให้มันขึ้นไปสู่ท้องฟ้า การจุดโคมลอยปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อบูชาพระเกศแก้วจุลมณีบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามความเชื่อการปล่อยว่าวไฟหรือโคมลอยนี้ เพื่อให้นำเอาเคราะห์ร้ายภัยพิบัติต่างๆออกไปจากหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังถือกันว่าเป็นการทำเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ และเพื่อความสนุกสนานสร้างความสามัคคีกันในหมู่บ้านอีกด้วย